สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ งานวิ่งดินนะผู้ชม หกล้อหกคันครับ แมคโครตักคันเดียว อีกหนึ่งคันเสียครับ เสียทุกวันครับ คันนั้น ยังแก้ไม่หายนะ สำหรับ สปริง ซัพพลายปั๊มครับ โดนหกล้อรุมท่านผู้ชม หกล้อรุมครับ หกคันโอ้ วิ่งกันมันเลยวันนี้ สะท้อนแสงหน่อยท่านผู้ชมด้านนี้ ใกล้เที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวจะพักแล้วอีกแป๊บหนึ่ง อยากให้อาจารย์รวยอีกเที่ยวหนึ่งก่อน งานที่ตักไม่ค่อยได้หยุดอย่างนี้ผม เที่ยงก็หยุดเลยนะ งานวิ่งไม่ไกลเท่าไหร่ครับก็ ระยะทางประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรนี่แหละมั้ง ไปจานรวย โอเคครับท่านผู้ชม ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ